สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในสูตร2ตัวนะครับมาได้ทั้งตัวตรงแล้วก็ในตัวกลับนะครับสถิติ6งวดติดนะครับน้องงวดนี้ลงงวดแรกนะครับงวดแรกก็ขอให้เข้าเลยแล้วกันนะครับสำหรับในงวดของวันที่9นะครับพฤษภาสูตรนี้นะครับเป็นสูตรนะครับ9 5 6 8นะก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันเข้ามาตั้งแต่วันที่25นะครับเมษายนนะครับหลัก10จะเป็นเด่น2ตัวนะครับเนาะ หลัก10จะเป็นเด่น2ตัวหลักหน่วยก็จะได้เด่น4ตัวนะครับเนาะหลัก10เป็น3กับ4หลักหน่วยเป็น1 2 4 5นะครับสำหรับในผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็นนะครับในที่5 7 4 1นะครับอ่ะก็มาในที่ได้4 1ตรงๆถัดมานะครับ ผลออกก็จะเป็นในที่ใน0 7 0 2นะครับก็มาใน70นะครับ ตัวกลับ แล้วก็ถัดมานะครับก็เป็นในที่ใน9 5 9 1นะครับก็มาในที่ใน1 1 9 9 1นะครับก็ยังอยู่ในที่ในตัวกลับนะฮะแล้วก็จะเป็นในที่ใน44นะครับถัดมาออก4 409นะครับก็มาใน44นะครับแล้วก็วันที่5นะครับเนาะผลที่ออกก็เป็นในที่ใน6 2 7 9นะครับก็มาในที่ใน79ตรงๆ นะครับแล้วก็วันที่7นะครับผลที่ออกก็เป็นที่ใน0 8 2 7นะครับก็มาในที่ใน08ตรงๆนะครับ ก็มาได้ทั้งบนนะครับแล้วก็ในที่ในทางล่าง นะครับเนาะอ่ะมาดูในสูตรนะครับขั้นตอนนะฮะวิธีการสูตรนี้นะว่าจะเป็นยังไงนะครับในหลัก10หาในหลัก10นะครับเนาะอ่ะหลัก10ก็จะนำนะครับในที่ในหลักพัน นะครับคูณด้วยเลขคงที่3หลักร้อยนะครับคูณด้วยเลขคงที่2งวดถัดไปก็เหมือนกันนะครับเลขคงที่แล้วก็อย่าลืมบวกด้วยเลขคงที่7นี่เลขคงที่7 8คูณ3นะครับ8 3เป็น24เอาแค่หลักหน่วยนะครับ1 2ได้2บวกกับเลขคงที่นะ4บวกกันกับ2เป็น6 6บวกกันกับ7เป็น13นะครับก็จะเพิ่มแต้ม3เพิ่มไปเป็น4นี่ได้แล้วในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยในตัวแรกหลักหน่วยมี2ตัวนะตัวที่1แล้วก็หลักหน่วยตัวที่2ชุดที่2นะครับชุดแรกนะครับก็นำในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่5หลักร้อยนะครับคูณด้วยเลขคงที่5กับ8แล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่9 0คูณอะไรได้0นะครับ1 5ได้5 1 8ได้8 9 2เป็น18 5บวกกันกับ8เป็น13 3บวกกับ8เป็น1ถึงขั้นตอนตรงนี้ก็จะเพิ่มแต้ม จาก1เพิ่มไปเป็น2นี่ได้แล้วหลักหน่วยในชุดแรกหลักหน่วยชุดที่2นะครับก็นำในที่ในหลักพัน คูณ9หลักร้อยคูณ2 8 9เป็น72นะครับ1 2ได้2 2บวก2เป็น4นะครับตรงนี้ก็จะเพิ่มแต้ม4เพิ่มไปเป็น5อ่ะเนี่ยแค่นี้เลยสูตรนะฮะอย่างงวดถัดไปก็เหมือนกัน นะครับ ก็ผลที่ออกนะครับ5 7 4 1 4 1เนี่ยตามนี้เลยสูตรถัดไปก็เหมือนเดิมนะครับเนาะ5 3เป็น15 7 2เป็น14บวกด้วยคูณที่5บวกกับ4เป็น9 9บวกกับ7เป็น16เพิ่มแต้มไปเป็น7หลัก10หลักหน่วยในชุดแรกนะครับ0คูณเลยได้0 7 5 35นะครับ7 8เป็นนะครับ7 8เป็น56 1 9ได้9นะครับ5บวกกันกับ6เป็น11 1บวกกันกับ9เป็น0เพิ่มแต้มไปเป็น1หลักหน่วยในชุดที่2นะครับ5 9เป็น45นะครับ7 2เป็น14 5บวกกันกับ4เป็น9เพิ่มแต้มไปเป็น0ผลออก0702นะครับก็มาในที่ใน7 0ถัดมานะครับเนี่ยแหละก็มา ถัดมาก็เหมือนเดิมนะครับเนาะ0คูณเลยได้0 7 2เป็น14ก็4บวกกันกับ7เป็น11เพิ่มแต้มไปเป็น2หลักหน่วยตัวแรกชุดแรกนะฮะ6 5เป็น30 7 5 35 7คูณ8 7 8เป็น56 9 2เป็น18 5บวกกันกับ6เป็น11 1บวกกันกับ8ได้9นะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น0หลักหน่วยในชุดที่2นะครับ0คูณเลยได้0 7 2เป็น14นะครับ0บวกกับ4ได้4เพิ่มแต้มไปเป็น5ก็ผลออก9 5 9 1ก็มาในที่ที่1 9นี่มา ถัดไปก็เหมือนเดิมนะครับเนาะอ่ะ93เป็น27 52เป็น10 7บวกกับ7เป็น14เพิ่มแต้มไปเป็น5ในหลักหน่วยในชุดแรกนะครับ4 5 20 5 5เป็น25 8 5เป็น40 1 9ได้9นะครับ5บวกกันกับ9เป็น14เพิ่มแต้มไปเป็น5ส่วนในหลักหน่วยในชุดที่2 9 9 81 5 2เป็น10นะครับ1บวกกับ0ได้1เพิ่มแต้มไปเป็น2ผลที่ออกนะครับก็จะเป็นในที่4409ก็มา44 4 4นะ นั่นแหละนะครับ ถัดมาก็เหมือนเดิมนะครับเนาะ4 3เป็น12 4 2เป็น8 2บวกกับ8เป็น0เหลือ7เพิ่มแต้มในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยชุดแรกนะครับ3 5เป็น15 4 5 20 4คูณ8 4 8เป็น32 9 9 81 5บวก2เป็น7 7บวกกันกับ1เป็น8เพิ่มแต้มไปเป็น9หลักหน่วยชุดหนึ่งนะฮะ4 9เป็น36 4 2เป็น8 6บวกกับ8เป็น4เพิ่มแต้มไปเป็น5ส่วนผลที่ออกเป็น6 2 7 9นะครับก็จะมาในที่ใน7 7 9นี่ก็มา บน ถัดมานะครับเนาะในงวดที่แล้วนะครับนั่นแหละ63นะครับ6คูณ3เป็น18 2 2เป็น4 8บวกกันกับ4เป็น12 2บวกกับ7เป็น9เพิ่มแต้มไปเป็น0หลัก10หลักหน่วยในชุดแรกนะครับ1 5เป็น5 2 5เป็น10 2 8 2เป็น16 9 9เป็น81 5บวกกันกับ6เป็น11 1บวกกับ1เป็น2เพิ่มแต้มไปเป็น3หลักหน่วยชุดหนึ่งนะครับ6 9เป็น5 14 2 2เป็น4 8 4บวก4เป็น8เพิ่มแต้มไปเป็น9ผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน0827นะครับก็มาในที่ใน0 8นี่ก็มา แล้วก็ล่าสุดขอให้เข้าอีกแล้วกัน นะครับก็จะเป็นในที่ใน3กับ2บวก7 0คูณได้0 8 2เป็น16 6บวกกันกับ7เป็น10 3เพิ่มแต้มไปเป็น4ส่วนในหลัก10ในชุดแรกนะครับก็จะเอาหลักหมื่นคูณ5 5กับ8ในหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยเป็น9นะครับ7 5เป็น35 8 5เป็น40 8 8 8 8เป็น64 7 9เป็น63 5บวกกันกับ9 5บวกกับ4เป็น9 9บวกกับ3เป็น12เพิ่มแต้มไปเป็น3หลักหน่วยชุดหนึ่งนะฮะก็นำในหลักพันหลักร้อย0คูณได้0 8 2เป็น16 0บวกกับ6ได้6เพิ่มแต้มไปเป็น7นั่นแหละนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ ในหลัก10นะครับก็จะเป็นในที่ใน3กับ4หลักหน่วยในชุดแรกเป็น2กับ3แล้วชุด1เป็น6กับ7ตามนี้เลยนะครับก็จับนะครับ จับคู่นะใครจับไม่เป็นนะครับก็จะเป็นที่ใน3 2 3 3 3 6 3 7 4 2 4 3 4 6 4 7นะนี่เลยนะครับ ก็ขอให้เข้าอีกถูกอีกแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็นั่นแหละนะครับและนี่ก็เป็นสถิตินะครับที่ออกนะของในสูตรนี้ นะครับเราก็เริ่มมาตั้งแต่ ในงวดนี้นะ 41 แล้วก็มาในที่ใน 7007 เนี่ย มาล่าง มาบนมาล่างนะครับแล้วก็ในงวดนี้ก็เป็นในที่ใน 19 นี่ สลับบนล่างแล้วก็มา 4 4 นั่นแหละนะครับ 4 4 แล้วก็ ในงวดนี้ก็เป็น 7 9นะแล้วก็มาในวันที่ 7 ก็จะเป็นในที่ใน 08เนี่ยสลับบนล่างบนล่างเนี่ยนะครับก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย สูตรเนี้ย9 5 6 8เนี่ย น่าจะมาในที่ในบนนะครับเนี่ยเพราะว่ามันสลับมาบนล่างบนล่างบนล่างนะครับงวดที่แล้วไปล่างล่าสุดก็ขอให้เข้าอีกถูกอีกแล้วกันในวันที่9นะครับเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับในสูตรนี้นะฮะก็ขอให้ถูกอีกโชคดีกันอีกแล้วกันนะครับก็ขอให้เข้าต่อเนื่องเป็นงวดที่7งวดติดแล้วกันนะครับสำหรับในงวดของวันที่9นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ